ในโลกที่ทุกอย่างแข่งขันกันเร็ว ชาวทิเบตยังคงสอนลูกหลานด้วยปรัชญาโบราณ ที่เปลี่ยนความยากลำบากเป็นพลังชีวิต เปลี่ยนอารมณ์เป็นปัญญา แล้วคำสอนเหล่านี้จะสร้างคนคุณภาพได้อย่างไร ไปค้นหาพร้อมกันค่ะ เมื่อน้ำแข็งจับถังน้ำ ชาวทิเบตไม่มองว่ามันคือปัญหา แต่คือบทเรียนในการอดทน และการแบ่งปัน เพราะทุกความยากคือโอกาสฝึกจิตใจให้แกร่ง เมตตาของชาวทิเบตเกิดจากการลงมือทำ ตั้งแต่แบ่งอาหารแม่ในฤดูหนาว จนถึงการสวดมนต์ให้ผู้ที่ทำให้เราโกรธ นี่คือการฝึกไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทุกตัวอักษรทิเบตคือสายเลือดที่หล่อหลอมจิตวิญญาณ การสอนภาษาไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่คือการส่งต่อภูมิปัญญาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน โรงเรียนทิเบตสอนเด็กๆว่า การเป็นผู้ให้ไม่ต้องรอให้รวยหรือสมบูรณ์แบบ แค่หัวใจที่พร้อมแบ่งปัน ก็สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ได้ ในสายตาชาวทิเบต ไม่มีใครสูงหรือต่ำกว่า เพราะทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงด้วยกรรมและความเมตตา ข้อคำสอนนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่คือการเดินทางที่พ่อแม่และลูกหลานเติบโตไปด้วยกัน ผ่านความเรียบง่ายที่ลึกซึ้ง เพราะหัวใจของการศึกษาเริ่มได้ตั้งแต่ในบ้าน